สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ PsychoArt Channel วันนี้เราอยู่ในเกม Ghost of Tsushima ในวาระที่เกมนี้ครบรอบ 3 ปีเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ในปัจจุบันก็ยังมีผู้เล่นเป็นจำนวนมากที่ยังคงเล่นเกมนี้อยู่รวมไปถึงผู้เล่นหน้าใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าเกมนี้มีคุณภาพและมีความสนุกในการเล่น ทั้งในด้าน gameplay กราฟิก รวมไปถึงองค์ประกอบต่างๆ และเสน่ห์ของเกมนี้อีกอย่างที่แตกต่างไปจากเกมอื่นก็คือ ส่วนเสริมของเกมที่เป็นโหมด Multiplayer ที่ผู้เล่นสามารถ co-op กับผู้เล่นอื่นๆ รวมไปถึงเพื่อนของเราได้นะฮะ โดยพื้นฐานการเล่นและเนื้อเรื่องบางอย่างเนี่ยจะยึดโยงกับเนื้อเรื่องหลัก แต่ก็จะมีความแตกต่างเป็นความเฉพาะตัวของเกมในโหมดนี้อยู่เหมือนกัน โดยผู้เล่นสามารถเล่นต่อเนื่องมาจากเนื้อเรื่องหลักมาในส่วนนี้ได้ ซึ่งเราจะเรียกโหมดนี้ว่า Ghost of Tsushima หรือว่าในโหมดตำนานนั่นเอง ในการเล่นในโหมดนี้จะเป็นลักษณะของการเล่นแบบ Multiplayer ก็คือเป็นลักษณะของการเล่นแบบหลายคนร่วมกันนะฮะ โดยผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้ 4 อาชีพด้วยกันก็คือโรนิน ฮันเตอร์ ซามูไร แล้วก็ Assassin นะฮะ เป็นเกมหนึ่งที่ลงให้กับ PlayStation 5 ที่อยู่ในสตูดิโอของ Sony นะครับ ที่ทำในส่วนของ Co-op ขึ้นมาให้เล่น เราสามารถเข้าเล่นในโหมดนี้ในหน้าเมนูนะฮะ โดยเนื้อเรื่องหลักกับในส่วนของโหมดตำนานเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกันอยู่ อาทิเช่นอาวุธ ชุด หรือเครื่องประดับบางอย่าง ก็มีการส่งต่อไปให้โหมดตำนานสามารถใช้ได้นะฮะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น skin จะไม่มีผลกับการเล่นเท่าไหร่นัก ในส่วนของเมนูการเล่นเนี่ยจะประกอบไปด้วย การเล่นนะฮะ วีรกรรม ตารางอันดับ แล้วก็ตัวเลือกนะฮะ ในส่วนวีรกรรมเนี่ยจะเป็นข้อมูลต่างๆที่เราได้เล่นในโหมดตำนานนะฮะ ซึ่งข้างในจะมีรายละเอียดต่างๆ ถ้าเราผ่านภารกิจส่วนไหนไปได้เราก็จะได้รางวัลต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของ skin ชุด แล้วก็พวกของตกแต่งต่างๆนะฮะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าเราเล่นไปแล้วเนี่ยเราได้อะไรเป็นของขวัญเราก็สามารถที่จะมาดูได้ที่ตรงนี้นะฮะ ก็จะแบ่งไปตามอาชีพต่างๆนะครับ แต่ละคนแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะมี skin มีชุด มีท่าทางอะไรที่แตกต่างกันออกไป โดยส่วนใหญ่จะได้มาจากการเล่นในโหมด Legend นะครับ แต่ว่าบางทีก็จะได้มาจากในส่วนของในการเล่นเนื้อเรื่องหลักก็มีเหมือนกันนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อตารางอันดับ ตรงนี้จะเป็นคะแนนที่บันทึกเอาไว้สำหรับผู้เล่นที่ทำคะแนนได้สูงสุด เรียงลำดับลงไปนะครับในโหมดต่างๆ ทั้งในส่วนของ Story Survival แล้วก็รวมไปถึงบททดสอบในระดับฝันร้ายนะฮะ การคิดคะแนนก็จะดูในส่วนของการผ่านภารกิจต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะดูในส่วนของ speedrun ก็คือการทำเวลาให้เร็วที่สุดก็จะได้คะแนนที่สูงสุดนะฮะ ก็เป็นจุดหนึ่งที่สร้างความท้าทายให้กับผู้เล่นส่วนใหญ่ได้นะฮะ ต่อมาจะเป็นส่วนของตัวเลือกหรือว่า option นะครับ ก็จะมีการปรับแต่งในส่วนต่างๆ ก็คือส่วนเมนูบ้างส่วน gameplay ในส่วนเข้าถึงเกม ในส่วนของภาพอะไรต่างๆ ก็จะเป็น option ในการปรับแต่งเกมนั่นเอง โดยไม่มีอะไรมากนะครับในส่วนนี้ ขออนุญาตข้ามไปในส่วนถัดไปเลยก็แล้วกันนะฮะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของการเล่นในโหมดตำนานนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 5 โหมดด้วยกัน 1 ก็คือโหมดเกมเร็วนะฮะ ตรงนี้เราจะสุ่มเล่นนะฮะ สุ่มผู้เล่น สุ่มด่าน สุ่มเรื่องที่เราจะเข้าไปเล่นนะครับ ทั้งในโหมด Story Survival รวมไปถึงในโหมดชิงชัยนะฮะ ตรงนี้มันจะสุ่มทั้งหมดนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของโหมดเนื้อเรื่องนะฮะ ตรงนี้จะมีเนื้อเรื่องหลายเนื้อเรื่องด้วยกันให้เราเล่นนะครับ โดยรอในโหมดของตำนานเนี่ยจะเป็นลักษณะของนิทานปรัมปรานะครับ โดยจะเป็นเนื้อเรื่องที่มีลักษณะของเกินจริงนิดนึง ถ้าเทียบกับเนื้อเรื่องหลักแล้วเนี่ยมันจะมีความสมจริงเนี่ยที่น้อยกว่านิดนึงนะฮะ เป็นลักษณะของเรื่องเล่าหรือนิทานนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 3 ระดับด้วยกันก็คือทองแดงนี่ก็คือง่ายสุดนะฮะ แล้วก็ระดับเงิน แล้วก็ระดับทองนี้จะมีความยากขึ้นมา โดยศัตรูเนี่ยจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะฮะ ในส่วนที่อยู่ล่างสุดเนี่ยเราสามารถที่จะจับคู่เพื่อนของเราหรือว่าจะไม่จับคู่ก็ได้จะเป็นลักษณะของการสุ่มหรือว่าเราจะเล่นคนเดียวก็ได้นะฮะ ตรงนี้สามารถที่จะเลือกได้ข้างล่างสุดนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Survival นะครับ ก็เป็นลักษณะของการเล่นแบบ 15 wave นะครับ แต่ละ wave เนี่ยก็จะมี 3 พลุด้วยกัน แต่ละพลุเนี่ยก็จะมีศัตรูวิ่งเข้ามาที่จุด 3 จุดของเรานะครับ เราเรียกจุดนั้นว่าฐานของเรา เราจะต้องไม่เสียฐานทั้งหมด 3 ฐานนะครับ ถ้าเสียปุ๊บเกมจะจบทันที ตรงนี้เนี่ยก็จะแบ่งระดับความยากเหมือนกัน แต่ว่าก็จะมีในส่วนของแพลตินัมเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีศัตรูที่มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับเดียวกับในโหมด Nightmare นะครับ แต่ว่าจะไม่มีอุปสรรคอื่นๆเข้ามาทำให้เราเล่นยากขึ้นนะครับ ใน patch ปัจจุบันเนี่ยจะมีส่วนของโหมดปรับแต่งเองเนี่ยเพิ่มขึ้นมา เราสามารถเพิ่มอุปสรรคในด่านของเราขึ้นมาได้ 7 อย่างด้วยกันนะครับ เราสามารถเนี่ยเลือกได้เองเลย ซึ่งในโหมดนี้ถ้าเราเลือกอุปสรรคทั้งหมด 7 อย่างและทำตามเงื่อนไขก็คือผู้เล่นทุกคนต้องไม่ล้ม ไม่เสียฐานทำโบนัสครบทุกอย่างเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลเพิ่มขึ้นมาก็คือดาบไม้นะครับ ถือว่าเป็นโหมดที่ยากที่สุดนะครับ ยากมากถึงขนาดที่หัวร้อนกันเลยทีเดียวนะครับ โดยผู้เล่นให้ฉายาโหมดนี้ว่าโหมดนรกนะฮะ หรือว่า Hell Mode ถ้าผู้เล่นที่ชอบในส่วนของความท้าทาย ผมแนะนำในส่วนของโหมดนี้นะครับ เพราะว่ามันเล่นยากมากจริงๆ โดยสามารถหาดูคลิปเก่าของผมได้นะครับที่เล่นในโหมดนี้นะฮะ ต่อมาจะเป็นลักษณะของโหมดชิงชัย ตรงนี้จะจับคู่ 2 คนนะครับ เป็น 2 ทีมแข่งกัน โดยจะมีด่านทั้งหมด 4 ด่านด้วยกัน ตรงนี้เนี่ยเป็นการแข่งกันเองของผู้เล่นนะฮะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเล่าของอิโยะก็จะแบ่งในส่วนของ อิโยะบทที่ 1 บทที่ 2 แล้วก็บทที่ 3 ก็จะมีการเล่นที่มีความยาวเล็กน้อยนะฮะ ในบทนี้จะเป็นเรื่องเล่าของอิโยะเป็นตำนานต่างๆที่กล่าวถึงอิโยะนะฮะ ว่าทำไมอิโยะมีความแค้นกับเกาะซูชิมะแล้วก็ตำนานต่างๆของนักรบปีศาจที่ได้ สร้างวีรกรรมเกิดขึ้นในเรื่องเล่านี้นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Nightmare ก็จะแบ่งออกเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะมีความ ยากกว่าค่อนข้างมากนะครับ ศัตรูก็จะมีความแข็งแกร่งกว่ามาก อุปสรรคต่างๆ ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ใน Survival เนี่ยก็จะมีอุปสรรคเพิ่มขึ้นมา 2 อย่างนะฮะ แล้วก็ในโหมดชิงชัยก็จะศัตรูก็จะยากขึ้น แต่ว่าด่านก็จะเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าก็ จะเพิ่มความยากขึ้นไป ศัตรูก็ฆ่ายากมากนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของบททดสอบของอิโยะ ตรงนี้ผู้เล่นจะต้องมีปราณระดับ 120 ทุกคนนะครับ ถึงจะเข้าไปเล่นได้นะฮะ ในระดับการเล่นแบบ Nightmare ก็จะมีความยากมาก แต่ก็จะมีของรางวัลที่ดีกว่าในระดับอื่นๆนะฮะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวละครของเรานะครับ เราจะแบ่งออกเป็น 4 อาชีพด้วยกันก็คือ Hunter โรนิน Assassin แล้วก็ซามูไรนะฮะ โดยการพัฒนาตัวละครของเราเนี่ย ก็จะอยู่ที่อุปกรณ์นะฮะ วิชา ในส่วนของรูปลักษณ์และท่าทางเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของ skin มากกว่านะครับ จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสามารถของตัวละครมากนัก ในส่วนแรกก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นคาตานะ อาวุธระยะไกล เครื่องราง อาวุธนักรบปีศาจต่างๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็น skill ของแต่ละอาชีพนะครับ แต่ละอาชีพก็จะมี skill ที่แตกต่างกันออกไป เราสามารถปรับแต่งแล้วก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับภารกิจหรือสถานการณ์ที่เราเล่นนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของรูปลักษณ์หรือว่า skin นะครับ ก็จะมีหน้ากาก หมวก ชุดลำตัวนะครับ แล้วก็ปลอกดาบนะฮะ ตรงนี้เราสามารถปรับแต่งให้เหมาะสมหรือว่าเอาที่เราชอบได้เลยนะฮะ แต่จะไม่มีผลกับการเล่นนะฮะ ต่อมาจะเป็นท่าทางหรือว่าเอฟเฟกต์ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าทางของตัวละครเราสามารถ ปัด touchpad ไปทางซ้ายนะครับ เราก็สามารถใช้ท่าทางต่างๆได้นะครับ ก็จะมีลักษณะหลาย ๆ อย่างให้เราเลือกนะครับ ต่อมาจะเป็นเอฟเฟกต์ดาบ ตรงนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆ เวลาเราฟันดาบนะครับ ก็จะมี รูปลักษณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปสีสันต่างๆ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกตามความใจชอบได้เลยนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของโซเชียลเนี่ย จะขึ้นชื่อของเพื่อนของเราที่เรา add เอาไว้ใน PSN นะฮะ ตรงนี้สามารถจะชวนมาเล่นได้นะครับ เราสามารถ invite เพื่อนได้จากตรงจุดนี้นะฮะ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของการพัฒนาตัวละครของเรานะฮะ ค่าพลังของเราจะเรียกว่า KI หรือว่าค่าปราณนะครับ ตรงนี้จะมาจากอุปกรณ์ที่เราสวมใส่อยู่นะฮะ ยิ่งค่า KI ของเราสูงเท่าไหร่เนี่ย ค่าพลังพื้นฐานของเราก็สูงเท่านั้นนะฮะ ก็จะเต็มแม็กอยู่ที่ 120 ด้วยกันนะฮะ แต่ในส่วนค่าระดับของเราตรงนี้ไม่ได้มีผลกับตัวละครของเรานะครับ ค่าพลังตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีไว้ใช้ทำอะไรเหมือนกันนะฮะ อุปกรณ์ทั้ง 5 ประเภทของเราจะมีความแรของมันที่แตกต่างกันนะฮะ โดยจะให้สังเกตที่สีนะจะมีสีฟ้า สีเขียว สีม่วง สีส้มอะไรเงี้ย ในแต่ละระดับนี้จะมีค่า KI ที่แตกต่างกันมากนะฮะ อุปกรณ์ที่มีความพิเศษกว่าอุปกรณ์อื่นๆ ก็คืออุปกรณ์ในระดับตำนานสีส้มนี้นะฮะ ก็จะมี option พิเศษที่เพิ่มมากขึ้นไปอีกนะฮะ และใน patch ใหม่เนี่ยคาตานะที่มีสีส้มเนี่ยจะมี option ยอดฝีมือติดอยู่ในดาบนั้นด้วยเลยนะฮะ ตามกระบวนท่าของดาบนั้นเลย และยังมีอุปกรณ์อีกอันหนึ่งที่ผมไม่ได้ขึ้นรูปไว้ก็คืออุปกรณ์ต้องสาปนะครับ จะมีลักษณะเป็นสีแดง ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถดูในคลิปย้อนหลังของผมได้นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ต้องสาปและสังเวยบริสุทธิ์ เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปเอาไว้ใน description นะครับ การคิดพลังปราณเนี่ยคิดไม่ยากเลยนะครับ ก็คือเอาพลังปราณของอาวุธแต่ละชิ้นเนี่ยมารวมกันแล้วก็หารด้วย 5 ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยนั่นเองนะฮะ ในคลิปนี้ก็อยู่ที่ 64 นะฮะ ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยหาได้จากไหน ก็คือหาได้จากการผ่านภารกิจต่างๆ เราก็จะได้เป็นของรางวัลมาตอนจบเกมนะฮะ โดยอาวุธเนี่ยมันจะแบ่งไปตามความยากของการเล่นของเรานะครับ ในระดับเงินระดับทอง ระดับแพลตินัมแล้วก็ในส่วนของ Nightmare เนี่ยก็จะได้ของรางวัลที่มีความแตกต่างกันครับ ยิ่งด่านยากมากก็จะได้ของที่ดีมากขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ก็ได้เต็มที่ไม่เกินค่า KI 110 นะฮะ ของรางวัลเนี่ยจะได้แบบสุ่มนะฮะ แต่ว่ามีข้อสังเกตว่าถ้าเราเล่นอาชีพไหนที่เราต้องการอยากจะได้อุปกรณ์นั้นๆเนี่ยมันจะออกบ่อยกว่า เช่น ถ้าเราเล่น Hunter เนี่ยเราก็มักจะได้ธนู ถ้าเราเล่นโรนินเราก็จะได้กระเป๋าระเบิดอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่สามารถที่จะ confirm ได้ว่าเราจะได้อาวุธชิ้นไหนตอนไหนนะฮะ อันนี้เราอาจจะต้องใช้เวลาในการเล่นสักพักหนึ่งถึงจะได้อุปกรณ์ครบนะฮะ เราจะเพิ่มค่าพลังปราณของเราได้อย่างไรนะครับ ในขั้นแรกเนี่ยเราสามารถหลอมอุปกรณ์เราขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ค่า KI ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้ ดูตามตัวอย่างเลยนะครับ สังเกตตรงค่าปราณของเราตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น 105 แล้วนะ เมื่อเราหลอมอุปกรณ์ขึ้นมาใหม่เนี่ย perk ในอุปกรณ์ของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะฮะ และเราสามารถหลอมรวมได้จนถึง KI 110 นะฮะ ตรงนี้อุปกรณ์เราก็จะกลายเป็นระดับสุดยอดเลยนะ เป็นสีม่วงได้เลย แต่จะไม่สามารถหลอมรวมเป็นสีส้มได้นะฮะ การหลอมรวมอุปกรณ์ใหม่เนี่ยเราอาจจะพูดได้ว่ามันเป็นการตีบวกอุปกรณ์ของเรานะฮะ ตรงจุดนี้เราสามารถปรับแต่งความสามารถของเราได้นะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนในส่วนของ perk แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของมันนะฮะคำว่า perk หรือว่า option ที่ผมเรียกบ่อยๆเนี่ยเปรียบเสมือนคำว่า passive skill นะ ก็คือเป็นความสามารถที่ติดตัวละครของเราโดยที่เราไม่ต้องกดใช้งานมันนะฮะ หากเราปรับแต่งไปแล้วเนี่ยมันจะถูกล็อกนะฮะ ในส่วน perk อื่นๆ เราจะไม่สามารถแก้ไขมันได้อีกแล้วนะฮะ จนกว่าเราจะอัพอุปกรณ์ไปจนถึง 120 นะครับ ถึงจะปรับได้ การจะอัพอุปกรณ์ไปจนถึง 120 ได้เนี่ย เราจะต้องผ่านบททดสอบความชำนาญก่อนนะฮะ โดยในขั้นแรกเนี่ย เราจะต้องทำการผูกอุปกรณ์กับตัวเราก่อนนะฮะ ในส่วนบททดสอบความชำนาญเนี่ยเกมจะสุ่มให้เราทำนะฮะ โดยจุดนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยนะฮะ ถ้ามันเป็นบททดสอบที่เราไม่อยากทำนะครับ เช่นมันทำยากเกินไป หรือว่ามันใช้เวลาในการทำมากเกินไปเนี่ย เราสามารถ ที่จะ สุ่มใหม่ได้นะฮะ โดยบททดสอบความชำนาญก็มีหลายตัวเลือกด้วยกันนะฮะตรงนี้ เราก็สามารถที่จะเลือก ในส่วนของภารกิจที่เราทำได้ง่าย ๆ หรือว่าใช้เวลาในการทำน้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบททดสอบความชำนาญทั้งหมดเนี่ยทำค่อนข้างยากนะฮะ แต่ละอันเนี่ยใช้เวลาในการทำเนี่ยนานมากเลย แต่ในตรงจุดนี้เนี่ยเราสามารถข้ามบททดสอบความชำนาญได้นะครับ โดยใช้ค่าสังเวยบริสุทธิ์ในการผ่านนะฮะ ค่าสังเวยบริสุทธิ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปในส่วนของอุปกรณ์ต้องสาปและสังเวยบริสุทธิ์เอาไว้นะครับ สามารถดูรายละเอียดในคลิปนั้นได้เลย ถ้าเรากดข้ามค่า KI ของเราจะเพิ่มไปทีละ 2 นะฮะ K เราสามารถเพิ่มไปจนถึง 120 ได้เลยนะฮะ และเมื่ออุปกรณ์ของเรามีค่าปราณ 120 เราสามารถเลือก perk ที่ 4 ขึ้นมาได้อันหนึ่งนะฮะ ตรงนี้เราก็จะมี Passive Skill เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งได้เลย และเรายังสามารถปรับแต่งในส่วนของ perk อื่นๆได้อีกด้วยนะฮะ แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายเป็นสังเวยบริสุทธิ์ 1 ชิ้น แล้วก็ค่าเกียรติค่าอื่นๆอีกนิดหน่อยนะฮะ ตรงนี้เรากด L2 ดูผลลัพธ์ที่แตกต่างได้ด้วย ในการปรับแต่งอุปกรณ์ใน patch ใหม่เนี่ย เราสามารถจะคงค่าพลังของตัว perk ของเราเอาไว้ได้นะฮะ หรือว่าจะเปลี่ยนก็ได้ ถ้าเอาค่าพลังเดิมเนี่ย เปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเป็นใน patch ก่อนเนี่ย มันจะเป็นการ random ทั้งหมดนะครับ ทั้งในส่วนของค่าพลังและก็เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นใน patch ปัจจุบันเนี่ยในการปรับแต่งอุปกรณ์จะทำได้ง่ายขึ้นมากเลยนะฮะ ในอดีตกว่าจะได้สักอันนึงเนี่ยใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยครับ กว่าจะได้ทั้งในส่วนของเปอร์เซ็นต์ และก็ค่าพลังที่เราต้องการ ต่อไปจะเป็นเทคนิคในการ reroll อุปกรณ์นะฮะ จะเป็นเทคนิคสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังมีค่าเกียรติ ค่าพรหรือว่าอนุวิญญาณที่น้อยอยู่นะครับ สามารถที่จะประหยัดค่าต่างๆ เหล่านี้ได้ แล้วก็รวมไปถึงสามารถที่จะปรับแต่งอุปกรณ์ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะฮะ โดยหลักการของมันเนี่ยจะเป็นการ backup save เอาไว้ก่อนนะฮะ แล้วให้เราไปทำการปรับแต่งอุปกรณ์นะครับ ไป random อุปกรณ์ ไปปรับแต่งค่าต่างๆ ถ้ายังได้ค่าที่เรายังไม่ถูกใจเนี่ย เราสามารถที่จะ re กลับมาได้ใหม่นะฮะ โดยเราจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เลย ขั้นแรกให้เรามาที่หน้าเมนูของ PlayStation 5 แล้วก็เข้าไปในส่วนของ Setting นะฮะ แล้วให้เราเลือกลงมาในส่วนของ Save Data นะครับ มันจะอยู่ล่างๆหน่อย เมื่อเข้ามาแล้วให้เราไปที่ Sync Save Data นะฮะ ตรงจุดนี้เนี่ยเราจะทำการ disable ในส่วนของ Auto Sync Save Data นะฮะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะ sync save ของเราเข้าคลาวด์ตลอดเลยเวลาเราออกเกมนะฮะ ตรงนี้ให้เรารอสักครู่นะฮะ ตรงนี้ให้เราทำการ disable นะครับ สังเกตที่วงกลมทางด้านขวาเนี่ยแสดงว่ายัง enable อยู่ ให้เราปรับมาให้อยู่ทางด้านซ้ายอย่างนี้นะฮะ อาจจะเป็นการเซฟแบบ manual ละ แล้วให้เรากดออกมาที่หน้าเมนูนะฮะ ตรงนี้ให้เรากด Start ที่ตัวเกมของเรานะครับ จะขึ้นอัปโหลดและดาวน์โหลด Save Data ตรงนี้จะเป็นลักษณะของการเซฟแบบ manual นะฮะ ตรงนี้เราสามารถอัปโหลดในส่วนของเซฟเราเนี่ยขึ้นไปในคลาวด์ได้ ในขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเซฟที่เราอัพขึ้นไปในคลาวด์ได้เช่นกันนะฮะ ตรงนี้ให้เราอัปโหลดขึ้นไปก่อนเลยนะฮะ และเราก็เข้าไปเล่นเกมนะฮะ ตรงจุดนี้ก็คือเราเซฟตัวเกมเอาไว้ก่อนที่จะเข้าไปในส่วนของการปรับแต่งอุปกรณ์นะฮะ ตรงนี้เมื่อเราเข้ามาแล้วเราก็หลอมรวมอุปกรณ์ของเราตามที่เราต้องการได้เลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะได้ที่เราต้องการหรือไม่ได้ก็ได้นะฮะ ให้สังเกตค่าเกียรติที่อยู่ข้างบนนะฮะ ตรงนี้เราจะหลอมไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ค่าที่เราต้องการ และสมมุติว่าถ้าเรายังไม่ได้ค่าที่เราต้องการ เราก็ทำการ backup save นะฮะ อันนี้คือผมหลอมรวมไปเรื่อยๆ จนค่าเกียรติของผมอยู่ที่ประมาณ 830,000 นะฮะ ซึ่งตอนแรกเราจะมีอยู่ที่ 840,000 นะฮะ ตรงจุดนี้เนี่ยถ้าเรายังไม่ได้ค่าพลังที่เราต้องการเนี่ยให้เราทำการกดออกมาจากเกมนะครับ แล้วก็ไปในส่วนของดาวน์โหลดนะฮะ ตรงนี้ให้เราเลือกดาวน์โหลดเซฟที่เราเซฟขึ้นไปในคลาวด์ก่อนหน้านี้นะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จ เราก็จะกลับไปอยู่ในเซฟเดิมก่อนหน้าที่เราทำการหลอมรวมนั่นเองนะครับ วิธีการนี้เราเรียกว่า reroll อุปกรณ์นะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้อีกหลายเกมด้วยกันเลยนะครับ เมื่อเราเข้าเกมจะสังเกตว่าค่าปราณค่าของต่างๆของเราจะกลับไปอยู่จุดเดิมนะฮะ ตรงนี้เราสามารถวนในส่วนของการทำอุปกรณ์ได้เรื่อยๆนะฮะ โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะต้องมีค่าเกียรติค่าอนุวิญญาณของเราเป็นพื้นฐานเอาไว้ก่อนนะครับ ยังไงเราก็ต้องเล่นเกมไปประมาณหนึ่งอยู่ดีถึงเราจะสามารถที่จะสร้างอุปกรณ์ของเราให้ได้ครบนะฮะ ก็เอาเป็นว่ากว่าจะได้ครบเนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกัน วิธีนี้เป็นเพียงตัวช่วยทำให้เราสามารถที่จะสร้างอุปกรณ์ได้เร็วขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าทำให้เกมมันง่ายลงนะฮะ ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เราจำเป็นจะต้องเล่นเองนะครับ ถึงจะได้มา โอเคนะครับ มาถึงในส่วนสุดท้าย ในคลิปนี้จะเป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่ รวมไปถึงผู้เล่นที่เล่นเนื้อเรื่องหลักแล้วอยากจะเล่นเกมต่อนะฮะ ยังมีคอนเทนต์อีกมากมายในส่วนของโหมดตำนานนะฮะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองเข้ามาเล่นศึกษาแล้วก็ท้าทายกับมันนะฮะ Ghost of Tsushima เป็นเกมที่สามารถเล่นได้ทุกคนนะครับ ทุกเพศทุกวัย มีระดับความยากตั้งแต่ง่ายไปจนถึงยากถึงยากที่สุดเลยนะฮะ ซึ่งเสน่ห์ของเกมแบบ Multiplayer ก็คือการได้เล่นร่วมกับผู้อื่น ได้เล่นร่วมกับเพื่อนนะฮะ การได้ร่วมมือกันทำภารกิจอะไรต่างๆ เป็นประสบการณ์ที่ดีกว่าเกมแบบ Single Player นะฮะ การที่จะผ่านไปในแต่ละด่านเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมก็คือ 1 ถ้าจะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพื่อนเนี่ยสำคัญ 50% นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกลยุทธ์นะฮะ ตรงนี้ผมให้ที่ 30% เลยนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นความสามารถส่วนบุคคลแล้วก็อุปกรณ์ที่เราสวมใส่ ตรงนี้ผมให้อยู่ที่ 15% นะฮะ ส่วนที่เหลืออีก 5% ก็คือดวงนะฮะ เกมนี้บางครั้งเราก็ต้องการดวงเหมือนกันนะฮะ ถึงแม้เราจะพึ่งพาอะไรไม่ได้มากบางทีดวงก็สามารถที่จะช่วยเราได้เช่นเดียวกันนะฮะ สำหรับวันนี้อาจจะขอจบไว้ที่ตรงนี้นะฮะ สำหรับข้อมูลในคลิปนี้อาจจะไม่ได้สมบูรณ์ 100% แต่สำหรับข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะฮะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ อย่าลืมเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเหมือนเดิมนะฮะ จะขอบพระคุณเป็นอย่างมาก เรามีเป้าหมายอยู่ที่ 500 Subscribe นะครับ ตอนนี้อยากให้เพื่อนๆช่วยกันสักนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ